สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้ามาทำไมมาทำไมเพื่อนๆวันนี้จะออกไปข้างนอกนะคะ ตอนแรกแฟนยายว่าจะไปคนเดียว ถ้าไปแถวๆนี้ยายไม่ไปแต่เขาจะไปอีก ที่หนึ่งอะเนาะยายก็เลยโอ้ไปด้วยไปด้วย เดี๋ยวจะพาแฟนยายไปดูต้นกล้าผักหน่อยเอามาสักไม่เยอะหรอกเนี่ยมาปลูกในบ้านผักนะปกติช่วงนี้ยังไม่ซื้อหรอกเพราะปลูกยังไม่ได้ข้างนอก แต่ว่าเดี๋ยวจะเอามาลงในบ้านผักเนาะ เดี๋ยวไปดูกัน วันนี้อากาศดีมากเลยเพื่อนๆใส่เสื้อบางนะวันนี้ นี่นะคะถนนหนทางวันนี้อันนี้คือต้นวอลนัทนะคะเนี่ย ใครอยากเก็บก็เก็บได้นะเวลาเขาร่วงลงมา ต้นวอลนัท มาพาชม ถนนหนทาง ก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมอยู่นะคะช่วงนี้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะเป็นดอกไม้บานสะพรั่ง ที่เดิมๆที่เก่าๆนั่นแหละเพื่อนๆ แถวนี้ก็จะเป็นต้นเชอรี่นะคะเนี่ย บางที่เขาก็เก็บได้แต่บางที่เราก็ต้องดูที่เจ้าของเลยนะไม่ใช่ว่าจะเก็บได้ทุกที่นะคุณเพื่อน จริงๆก็ไม่มีคนเก็บหรอกแต่ว่าเขาก็ต้องแบบ มี การเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยนะ มันอยู่ที่นิสัยของเจ้าของด้วยนะบางเจ้าของเขาก็ไม่เก็บหรอกแต่ว่าเวลาคนไปเก็บเขาก็ จะว่าอะไรอย่างนี้นะแต่ส่วนมากอยู่ในสวน ในไร่เงี้ยไม่ค่อยมีใครเขา ไปว่าหรอกเนาะ นี่แถวนี้เชอรี่เยอะมากเลย ยายไม่เคยเก็บหรอกนะแต่ผ่านมาจะเห็นมีคน เก็บ เนี่ยเชอรี่เชอรี่เชอรี่ทั้งนั้นเลย วันก่อนที่ยายแวะ มันมีเชอรี่สีเหลืองเนาะยายก็เลยแวะลงมาชิมดู เก็บชิม
Baumarkt ist viel rum, nicht so schlecht.
Heute.
Heute.
Freitag heute.
Heute Freitag, nicht Donnerstag.
Ja. Nee.
Ein Tag.
Ich lade gehört du hast gesagt Freitag nicht gehen einkaufen.
Ja. Ja, ich war der Meinung, heute ist Donnerstag.
Nee. Der wird schon in Telefon. Nee, doch, heute. Donnerstag.
Ist fein, wenn du.
ของก็ยังมีอยู่นะเพื่อนนี่ ขาดเป็นบางอย่างขาดพวกน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะ ผลไม้ยังมีอยู่นะ นี่ก็มีอยู่ผลไม้ ของยายอีกแล้วนะคะ นี่ มาห้างนี้แฟนยายมาซื้อไอ้นั่น จะมาซื้อแผ่นอะไรนะ แผ่นที่ไปวางในบ้านผักเอาไว้เหยียบอ่ะนะ เนาะ ดูดอกไม้ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้เฮียเยอะมากๆเลยเพื่อน ดูโอ้โห อันละ40 บาทเนี่ยกระถางละ40 บาท ส่วนอันนี้กระถางละ100 กว่าบาท120 บาท เพียบเลยเพื่อนๆยายว่าจะมาซื้อต้นกล้าผักไม่มียังไม่มีต้นกล้าผัก ดูดิโอ้โห ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ยังไม่เห็นเลยต้นกล้าผักเพื่อนๆมันยังไม่ถึงเวลาเขาปลูกนะ ยังไม่ถึงเวลาเขาปลูก นี่ต้นผลไม้พี่เมินดูต้นผลไม้อีกแล้วนน น <laughs> ดูต้นผลไม้อีกแล้ว นะคะได้แผ่นอันนี้ไปวางเดินในสวน นี่พี่เมินได้ต้นแอปเปิลใหม่ละ ยายได้อันนี้มันฝรั่ง เนี่ยประมาณเกือบ200 บาทนี่แพง ซื้อไปทำพันธุ์เนาะ นี่ สีแดง จะฮะ
Paradiesing Die
นี่ ไม่มีผักนะคะมันยัง ไม่ถึงเวลาปลูกก็เลยไม่มีขาย ดูดิดอกบัว ในบ้านยายเยอะแยะนี่500 นี่ได้แก๊สไป2-3 ถัง <laughs> ถังแก๊สที่ยายเอาไปนี่ไงเตาแก๊สยายแบบเนี้ย ไว้แก๊สอยู่ข้างล่าง100 กว่าบาทถังหนึ่ง กลับแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้ยหมดไปกระเป๋าเบาอีกแล้ววันนี้ <laughs> กระเป๋าเบาอีกแล้วนะคะ นานๆออกไปที แถวบ้านยายของยังไม่ขาดเท่าไหร่นะขาด น้ำมันขาดแต่พอดียายยืนอยู่ตรงนั้นเขาก็เอามาเติมใหม่แต่เขาให้ได้ซื้อได้เฉพาะครอบครัวละ2 ขวดเนาะ ตอนไปมันหมดแต่ยายเลือกดูหาซื้อผัก ทีนี้เห็นเขาเอามาเติมใหม่ก็เลยได้มา2 ขวดน้ำมันทำกับข้าวนะ แล้ว แต่ที่บ้านยายก็มีอยู่ 2-3 ลิตรเนาะ ซื้อเพิ่มไปเรื่อยแหละ แต่ว่ากระดาษชำระไม่ซื้อ มีอยู่แต่ว่ามันแพงก็เลยไม่ซื้อเพราะว่าที่บ้านเราก็มีอยู่แล้ว กินฟลึกกินเบียร์เหล้าบ้า <laughs> อ๋อตัววาเตนตอนนี้อะไรนะ
Nee.
อิงกฤษนะคะพรุนป่าเริ่มออกดอกแล้วนี่แถวเนี้ยที่ยายมาเก็บจำได้ไหมโอ้โห3
Sei
ปีที่แล้วเต็มเลยนี่ไง เช่นปลือดิน ดอกบานแล้วเพื่อนๆนี่ พรุนป่านะคะ แม้บอกแฟนยายบอกให้ส่งไปเก็บกระเทียมป่าหน่อยแวะไปหน่อยเขาไม่ไปอดเลย โอ้ นี่ มันบานมันเริ่มกำลังจะบานเนาะสีขาวมองไม่เห็นหรอกเพื่อนๆอดเลย ว่าจะไปเก็บกระเทียมป่าสักหน่อย นี่นะคะหมู่บ้านที่ยายใต้อยู่กระเทียมป่ามันจะอยู่ด้านนี้นี่กระเทียมป่า นี่ไง ป่ากระเทียมป่าเนาะ ข้างบ้านนะตั้งแต่ลูกชายเขามาอยู่บ้านน่ะแต่ก่อนโอ้ยชวนยายตาเดิน บ่อยๆเดี๋ยวนี้ มีลูกชายเดินด้วยแล้วลืมยายตาเลย ข้างบ้านยายน่ะ เขาเอาปุ๋ยมาใส่ เหม็นปุ๋ยขี้วัว เนี่ย